สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนราปั้นจอมจากสาขาชีววิทยาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายเกี่ยวกับการทำโจทย์ ANOVA ค่ะ โจทย์ที่ฉันได้นะคะเป็นตัวอย่าง สี่จุดหนึ่งสอง ค่ะ จากโจทย์นะคะ โจทย์กำหนดว่าข้อเป็นข้อมูลอายุการใช้งานเป็นวันค่ะ ของขวดใส่สารเคมี ห้า ชนิดจาก สี่ ผู้ผลิตเป็นดังนี้ค่ะ ข้อมูลก็จะเป็นดังตารางเลยค่ะ ก็จะมีผู้ผลิต สี่ ผู้ผลิตทั้งหมด สี่ คนค่ะ แล้วก็ขวดสารเคมีทั้งหมด ห้า ชนิดค่ะ เราก็จะกำหนดให้เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ตามจำนวนค่ะ A B C D ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เป็นข้อมูลของขวดสารเคมีค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นผู้ผลิตค่ะ ซึ่งผู้ผลิตนะคะจะเป็นค่าของ treatment ค่ะ ก็คือเราก็จะมาทำการตั้งสมมติฐานกันค่ะ ซึ่งเราต้องการตรวจสอบว่าอายุการใช้งานขวดใส่สารเคมีแต่ละชนิดแตกต่างกันหรือไม่ อายุการใช้งานขวดใส่สารเคมีจาก สี่ ผู้ผลิตแตกต่างกันหรือไม่ค่ะ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ตั้งสมมติฐานค่ะ เราจะต้องตั้งสมมติฐาน สอง อันนะคะ ก็คือของ treatment แล้วก็ของบล็อกค่ะ ของ treatment นะคะ ก็จะเป็นของผู้ผลิตค่ะ เราก็จะใช้เป็นค่า I กับค่า T นะคะ อันแรกก็จะเป็น ยู ไอ เท่ากับ ยู ที ก็คือเป็นสมมติฐานว่างค่ะ แล้วก็สมมติฐานทางเลือกเป็น ยู ไอ ไม่เท่ากับ ยู ที ค่ะ โดยที่ I จะเป็นค่าเท่ากับ โดยที่ I จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ค่ะ แล้วก็ T มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ค่ะ ต่อมาเป็นสมมติฐานของบล็อกนะคะ สมมติฐานว่างของบล็อกก็จะเป็นค่า J กับค่า B ค่ะ โดยที่ค่า J จะมีค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ค่า B มีค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช่นกันค่ะ ก็จะเป็นสมมติฐานว่างเป็น U J เท่ากับ U B สมมติฐานทางเลือกเป็น U J ไม่เท่ากับ U B ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะมาหา เอส เอส และสร้างตาราง ANOVA เพื่อหาค่าสถิติทดสอบกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องหา เอส เอส ของ treatment ก่อนค่ะ โดยได้จากสูตร หนึ่ง ส่วน C แล้วก็คูณด้วยผลรวมของ xi กำลังสองค่ะ ลบกับ x กำลังสองส่วน n ค่ะ เราก็จะเอาค่า c นะคะ ค่า c จะมาจากค่าตรงนี้ค่ะ มาจากค่าตรงนี้ค่ะ เป็นจำนวนที่เราบวกเข้าไปก็คือเราใช้เลขตั้งห้าค่ะ ก็คือเราจะใช้เลขแต่ละแถวอะค่ะ แนวนอนตรงนี้มาบวกค่ะ บวกให้ได้แต่ละแถว แล้วเราก็เราก็นำมาทำการยกกำลังสองค่ะ เราบวกกันทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำเราก็จะได้ c เป็นห้าค่ะ ก็คือเอาเจ็ดสิบแปดบวกแปดสิบสี่บวกแปดสิบบวกเจ็ดสิบห้าบวกแปดสิบนะคะ จะได้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็แถวต่อไปก็ทำเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำมานำมายกกำลังสองค่ะ เลขพวกนั้นจะนำมาบวกกันค่ะ แล้วก็ x กำลังสองที่เอามาส่วน n นะคะ จะมาจากการที่เราเอาตัวเลขทั้งหมดอะค่ะ แต่ละตัวค่ะ ยกกำลังเอา เอ่อ ขออภัยค่ะ เอาเลขแต่ละตัวค่ะ มาบวกกันทั้งหมดค่ะ คือในตารางบวกกันค่ะ แล้วก็ดูว่าเราได้ค่าสังเกตตัวอย่างทั้งหมดเท่ากี่ตัวค่ะ อันนี้มีแถวละสี่ใช่ไหมคะ มีทั้งหมดห้าตัวก็จะเป็นยี่สิบตัวค่ะ แล้วเราก็จะได้ค่า n ออกมาด้วยค่ะ แล้ว เราก็บวก x กำลังสองนะคะ ได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วก็นำมายกกำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ห้า ค่ะ แล้วก็ค่าตรงนี้นะคะที่เรานำมาบวกกันค่ะ แล้วเราก็มาหาร ห้า ค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบจุดหก ค่ะ หลังจากนั้นนำมาลบกันค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสองจุดห้า ค่ะ ก็จะได้ค่าของ เอส เอส ที อาร์ ค่ะ คือของ treatment ค่ะ ต่อมาก็หาเป็นของ เอส เอส หาค่า เอส เอส ของบล็อกค่ะ ก็จะได้จากสูตร หนึ่ง ส่วน R คูณด้วยผลรวมของ x กำลังสอง j ลบด้วย x กำลังสอง n ค่ะ แล้วส่วนที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเป็นค่า r กับค่าผลรวมของ x กำลังสองค่ะ อันแรกเราใช้เป็น i ใช่ไหมคะ อันที่สองเราใช้เป็น j ค่ะ ซึ่ง j จะอยู่เป็นแนวตั้งตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เป็นแนวตั้งตรงนี้ค่ะ บวกแต่ละตั้งเลย สมมุติว่าตั้งนี้บวกกันใช่ไหมคะ ดิฉันได้ สามร้อย ค่ะ ก็จะเอาไปยกกำลังสอง อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ก็ยกกำลังสองค่ะ แล้วก็บวกกันค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ก็มาจากตรงนี้ค่ะ เราบวกกันทั้งหมดสี่ตัว เราก็เลยได้ค่า r ออกมา แล้วก็เราเอามาลบกับ x กำลังสอง n ค่ะ x กำลังสอง n นะคะ จะค่าจะมีค่าเท่ากันกับของ treatment เลยค่ะ เพราะว่ามันมาจากตัวค่าสังเกตทุกตัวค่ะ บวกกันแล้วยกกำลังสอง แล้วก็หารด้วย n ค่ะ คือจำนวนค่าสังเกต เราก็เอามาลบกันเหมือนเดิมเลยค่ะ เอ่อ ค่าข้างบนตรงนี้นะคะ ดิฉันได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสองห้า ค่ะ แล้วก็เอามาลบกับ เอ่อ ค่า x กำลังสอง n x กำลังสองส่วน n ค่ะ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ห้า ค่ะ ก็จะได้ สามร้อยเก้าจุดแปดศูนย์ ก็จะได้ค่า เอส เอส วี ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาหาค่า เอส เอส ที กันค่ะ เอส เอส ที จะมาจาก เอ่อ ค่าผลรวมของค่าสังเกตอะค่ะ ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ บวกกันก็คือ x กำลังสอง ij อะค่ะ เป็นผลรวมของ x กำลังสอง ij ก็คือเอาทั้งของ i แล้วก็ของ j อะค่ะ มายกกำลังสอง ก็คือค่าสังเกตแต่ละตัวเนี่ยค่ะนำมายกกำลังสอง แล้วก็บวกกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มาลบด้วย x กำลังสองส่วน n ค่ะ ก็คือค่าเท่าเดิมที่เราหามาตั้งแต่ตอนแรกค่ะ คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ห้า ค่ะ ลบกันแล้วนะคะ ก็จะได้เหลืออยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดห้าห้า ค่ะ เป็นค่า total นะคะ ก็คือค่าผลรวมค่ะ ต่อมาเรามาหาค่า เอส เอส อี กันค่ะ เอส เอส ที นะ เอส เอส อี นะคะ จะเกิดจากสูตรที่ว่า เอส เอส ที ลบ เอส เอส ที อาร์ ลบ เอส เอส บี ค่ะ เราก็เอาค่าที่เราหาได้เมื่อสักครู่นะคะ มา มาลบกัน เอส เอส ที เราได้ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดห้าห้า ค่ะ ลบด้วย สิบสองจุดหนึ่งห้า ก็คือ เอส เอส ที อาร์ ค่ะ แล้วก็ลบด้วย สามร้อยเก้าจุดแปด ก็คือ เอส เอส บี ค่ะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกศูนย์ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการสร้างตารางอนุวากันค่ะ สร้างตารางอนุวานะคะ เราก็จะเรียงจาก เอส เอส ที อาร์ เอส เอส บี เอส เอส อี แล้วก็ เอส เอส ที ค่ะ ที่เราหามาได้ เราก็ใส่ข้อมูลข้างต้นที่เราได้ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหาค่า V ค่ะ V เอ่อสำหรับ V ของ เอส เอส ที อาร์ นะคะ จะมาจาก จะมาจากค่าตรงนี้ค่ะ เดิมทีมันจะเป็น สี่ ใช่ไหมคะ เราเอาไปลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งออกจะเหลือ จะเหลือ สาม ค่ะ ก็จะได้ค่าตรงนี้เป็น สาม ค่ะ ก็คือเป็นค่าของ เอ่อ R ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นค่าของ C ลบหนึ่งค่ะ ค่า C เราเดิมทีได้ค่าเท่ากับ ห้า ใช่ไหมคะ เอาลบหนึ่งก็จะเหลือ สี่ ค่ะ แล้วก็ได้ค่า เอ่อ เอส เอส อี นะคะ ได้เป็นของ V ได้เป็น สิบสอง ค่ะ แล้วก็ผลรวมตรงนี้ค่ะ จะได้ค่า เอส เอส ที ค่าผลรวมของ V S S T ออกมาคือเป็น สิบเก้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาหาค่า เอ็ม เอส กันค่ะ หาค่า เอ็ม เอส ก็คือการที่เราเอา เอ่อ ค่า เอส เอส ที่เราได้แต่ละตัวค่ะ เอส เอส ที อาร์ หาร V ของ เอส เอส ที อาร์ นะคะ ก็จะได้ค่า เอ็ม เอส ของตัวมันเองออกมา แล้วก็ค่า เอส เอส บี นะคะ ที่เราหาได้ค่ะ หารด้วยค่า V ของมันที่ได้มา ก็จะได้เป็นค่า เอ็ม เอส ของมันออกมาค่ะ แล้วก็ค่า เอส เอส ดี ที่ได้มาหารด้วย สิบสอง ของมันก็คือได้ เอ่อ เอ็ม เอส ของมันออกมาค่ะ เอ่อ ขออนุญาตขยายความนิดนึงนะคะ สิบสอง ที่ได้นี้นะคะ มาจากการที่เอา สี่ กับ สาม ไปคูณกันค่ะ ก็จะได้ค่า เอส เอส อี ออกมา ก็คือเอาค่า V ของ เอส เอส ที อาร์ กับค่า V ของ S เอส เอส ที คูณกันค่ะ ก็จะได้ค่าของตัวนี้ออกมา หลังจากนั้นการหาค่าสถิติทดสอบ F ใช่ไหมคะ เราจะได้ค่า เอส เอส อี เป็นตัวนี้ถูกไหมคะ เราจะเอา เราจะเอาค่า เอส เอส อี ของตัวนี้ค่ะ เป็นตัวหาร เป็นตัวหาร หลังจากนั้นก็เอาค่า เราอยากรู้ค่าสถิติทดสอบของ เอ่อ treatment ใช่ไหมคะ เราก็เอาค่า เอ็ม เอส ของ treatment นะคะ มาหาค่า มาหารค่า เอ็ม เอส ของ เอส เอส อี ค่ะ เราก็จะได้ค่าสถิติทดสอบของ เอ่อ treatment มาค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองเก้า ค่ะ หลังจากนั้นก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ เอส เอส บี ค่ะ เราก็ทำเหมือนอันแรกเลยค่ะ ก็คือเอาค่าที่ได้ค่ะ มาหารของ เอส เอส อี เราก็จะได้ค่าสถิติทดสอบ F ออกมาค่ะ ได้แล้วก็คือเราเสร็จสิ้นตารางอนุวาแล้วค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำการหาค่าวิกฤตค่ะ จากโจทย์นะคะ เราได้กำหนดให้ เอ่อ เลขนัยสำคัญนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วก็เรามาทำสูตรค่ะ เอ่อ มันมีตัวแปรสองตัวใช่ไหมคะ เป็นของ treatment แล้วก็ของ block ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า treatment ทั้งของค่าวิกฤตทั้งของ treatment แล้วก็ของ block ค่ะ โดยใช้สูตรนี้ค่ะ เราจะใช้ หนึ่ง กับ สอง นะคะ เป็นแทนเป็นลำดับค่ะ หนึ่ง ก็คือของ treatment สอง ก็คือของ block ค่ะ จะใช้สูตรเป็น f เล็กนะคะ ห้อย เอ่อ เลขนัยสำคัญ แล้วก็ v หนึ่ง v สอง ค่ะ v หนึ่ง นะคะ ก็จะมาจากค่า v ที่เราได้ตัวแรกเลยค่ะ แล้วก็ ตัว วี สอง นะคะ จะได้จากค่า เอส เอส อี ค่ะ เอส เอส อี ก็คือ วี สอง นะคะ ก็คือตัวนี้แสดงแล้วเขาบอกว่า วี สอง เนี่ย มันเหมือนกันทุกตัวใช่ไหมคะ มันได้จากค่า เอส เอส อี เพราะว่ามี เอส เอส อี ตัวเดียวกัน ก็เลยสามารถสรุปได้ว่าค่า เอส เอส อี ค่า วี สอง ของทั้ง treatment แล้วก็ของบล็อกเนี่ยค่ะ จะเป็น สิบสอง เท่ากัน แต่ว่าค่า วี หนึ่ง จะต่างกันค่ะ ก็คือค่า วี หนึ่ง ของ treatment นะคะ จะเท่ากับ สาม ส่วนค่า วี หนึ่ง ของบล็อกนะคะ จะเท่ากับ สี่ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการเปิดตารางหาค่ะ เปิดตารางหาค่าวิกฤต ก็จะได้ค่าวิกฤตของ treatment นะคะ เป็น ห้าจุดเก้าห้า แล้วก็ค่าวิกฤตของบล็อกนะคะ เป็น ห้าจุดสี่หนึ่ง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ เอ่อ สร้างเป็น paragraph อย่างนี้ขึ้นมาค่ะ paragraph ของ ANOVA นะคะ จะเป็นทรงคล้ายๆรูปปลาวาฬค่ะ ก็คือมันจะเป็นรูปโค้งที่ไม่สมส่วนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำเขตยอมรับเขตปฏิเสธค่ะ เราได้เขตปฏิเสธของแต่ละตัวมาแล้วใช่ไหมคะ เราได้ร่างแบบนี้ไปแล้ว เราก็เอา ห้าจุดเก้าห้า ค่ะของ treatment เราก็มาใส่ตรงขีดเขตปฏิเสธพอดี แล้วก็ ห้าจุดสี่หนึ่ง ของบล็อกนะคะ มาใส่ตรงเขตปฏิเสธของมันพอดี แล้วก็เอ่อทำการชี้เขตปฏิเสธ เอช ศูนย์ เขตยอมรับ เอช ศูนย์ ค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าค่าสถิติทดสอบ F ข้างบนที่เราได้อะค่ะ กับค่าวิกฤตอะค่ะ มันอยู่ตำแหน่งไหน อันแรกของ treatment ใช่ไหมคะ ค่าวิกฤตนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า แล้วก็ค่าสถิติทดสอบอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ศูนย์จุดสองเก้า มีค่าน้อยกว่า ห้าจุดเก้าห้า แสดงว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือก่อน ห้าจุดเก้าห้า แล้วก็อันที่สองของบล็อกใช่ไหมคะ ได้ค่าสถิติทดสอบเป็น ห้าจุดห้าแปด แล้วก็ได้ค่า เอ่อ เอ่อ ค่าวิกฤตเป็น ห้าจุดสี่หนึ่ง ค่าวิกฤตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ด้วยความที่ค่าวิกฤตอะค่ะ มันอยู่น้อยกว่าค่า ห้าจุดห้าแปด แสดงว่า ห้าจุดห้าแปด มันอยู่ต้องอยู่ถัดออกมา ก็คืออยู่ตำแหน่งถัดออกมาอีกอะค่ะ ประมาณนี้ก็คือมันจะอยู่ในเขตวิเขตปฏิเสธ เอช ศูนย์ ค่ะ แล้วก็อันนี้มันจะอยู่นอกเขตปฏิเสธ เอช ศูนย์ ก็คือเขตนี้ค่ะ ที่เราได้ทำการ mark ไว้ เอ่อ ต่อมาเรามาทำการสรุปผลค่ะ เอ่อ การสรุปผลนะคะ เราสามารถสรุปผลได้ว่าเรายอมรับ เอ่อ สมมติฐานว่างของ treatment ค่ะ เพราะว่าค่าสถิติ ค่าสถิติทดสอบไม่อยู่บนเขตวิกฤตที่ระดับในนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเราสามารถสรุปได้อีกอย่างหนึ่งว่าอายุการใช้งานขวดใส่สารเคมีจาก สี่ ผู้ผลิตไม่แตกต่างกันนะคะ ตามสมมติฐานที่เราได้วางไว้ข้างต้นค่ะ เอ่อ ไม่อยู่บนเขตวิกฤตในที่นี้ก็คือตรงนี้ค่ะ การที่ค่าสถิติทดสอบไม่อยู่บนเขตวิกฤตในที่นี้นะคะ ก็คือค่า F ที่เราหามาได้นะคะ มันมีค่าน้อยกว่าค่าวิกฤตที่เราได้มาค่ะ ตอนแรกที่เราสรุปไปนะคะ ก็คืออายุการใช้งานขวดสารเคมีจาก สี่ ผู้ผลิตไม่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็เอ่อของสมมติฐานของบล็อกนะคะ ก็คือสรุปได้ว่าปฏิเสธสมมติฐาน เอ่อว่างของ บล็อกค่ะ เพราะว่าค่าสถิติทดสอบนะคะ อยู่บนเขตวิกฤตนะคะ ที่นัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ก็คืออายุการใช้งานขวดใส่สารเคมีแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ